รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ นอกจากรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามได้ออกพระราชบัญญัติภาษีชายโสดเพื่อกระตุ้นให้คนไทยแต่งงานมีลูกจะได้เพิ่มจำนวนพลเมืองจาก 18 ล้านคนเป็น 40 ล้านคนใน 20-30 ปี เพื่อให้ไทยเป็นประเทศมหาอำนาจตามที่สยามอดีตได้เคยนำเสนอไปแล้ว ยังมีนโยบายอื่นๆตามมาอีก การจะเพิ่มพลเมืองวิธีคือเพิ่มการเกิดและลดการตาย ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ การลดการตายคือพัฒนาด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ส่งเสริมให้คนมีสุขภาพดี ปลอดโรค มีอายุยืนขึ้น ส่วนการเพิ่มพลเมือง คือการส่งเสริมให้คนได้แต่งงานมีลูก รัฐบาลจึงได้ให้กระทรวงสาธารณสุขจัดตั้งองค์การส่งเสริมการสมรสขึ้นเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2485 โดยมีนายแพทย์พูล ไวทยากร หรือพระไวทยวิธีการ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน อธิบดีกรมสาธารณสุขเป็นรองประธาน และมีผู้แทนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น อธิบดีกรมการแพทย์ อธิบดีกรมประชาสงเคราะห์ ผู้แทนสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทย กรมโฆษณาการ เทศบาลนครกรุงเทพ เทศบาลนครธนบุรี และนายกสมาคมสงเคราะห์ผู้มีบุตรมาก ร่วมเป็นกรรมการ พร้อมทั้งกำหนดไว้ด้วยว่าต้องมีผู้หญิงร่วมเป็นกรรมการด้วย ในการประชุมวางแผนดำเนินงานขององค์การส่งเสริมการสมรส มีมติให้กำหนดแนวทางการดำเนินงานว่าการเพิ่มพลเมืองมี2ทาง คือ ให้มีคนเข้าเมืองมากๆ ให้มีคนเกิดมาก คนตายน้อย การที่จะให้คนเกิดมาก ก็คือต้องทำให้คนแต่งงานกันมากขึ้น และเห็นว่าอุปสรรคของการแต่งงานคือการเรียกสินสอดทองมั่น ค่าใช้จ่ายในการจัดการแต่งงานที่สูง และการที่หนุ่มสาวพบปะกันยาก ทางออกคือควรหาทางแนะนำให้ยกเลิกประเพณีการเรียกสินสอดทองมั่น หรือให้เรียกแต่น้อย ให้รัฐจัดงานสมรสหมู่ให้ประชาชนเพื่อจะได้ประหยัด และควรจัดงานกิจกรรมต่างๆ ให้หนุ่มสาวได้มีโอกาสพบปะกัน จะได้เกิดความรักจนนำพาไปสู่การแต่งงานได้ จากนั้นได้มีการโฆษณาชวนเชื่อทางสื่อต่างๆ ให้เห็นประโยชน์ของการแต่งงานและการมีลูกมาก ควบคู่ไปกับการเก็บภาษีคนโสด และมีการเสนอนโยบายจูงใจให้คนแต่งงาน เช่น การรับคนเข้าทำงาน เสนอให้รับคนมีลูกมีเมียก่อนคนโสด และให้มอบเงินช่วยเหลือเมื่อมีลูกด้วย การขึ้นเงินเดือนให้ราชการก็ให้พิจารณาขึ้นเงินเดือนให้แก่คนแต่งงานและมีลูกเป็นอันดับแรก คนแต่งงานแต่ยังไม่มีลูกเป็นอันดับถัดมา ส่วนคนโสดให้พิจารณาขึ้นเงินเดือนในลำดับท้ายสุด กิจกรรมส่งเสริมให้คนมีคู่ของรัฐบาลไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น องค์การส่งเสริมการสมรสได้จัดตั้งสำนักงานหาคู่ ชื่อว่าสำนักสื่อสมรสขึ้นทั่วประเทศ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นหัวหน้าสำนักงาน ให้หนุ่มโสดสาวโสดมาลงทะเบียน บอกคุณสมบัติของคู่ชีวิตในฝัน แล้วทางสำนักงานจะจับคู่และนัดหมายให้ รวมทั้งจัดกิจกรรมให้หนุ่มสาวมาพบกัน ช่วยไปสู่ขอ พาไปตรวจโรคก่อนแต่งงาน เพื่อให้ลูกที่เกิดมาเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ จัดพิธีแต่งงานและมอบทุนการศึกษาให้บุตรที่เกิดหลังจากบิดามารดาแต่งงานกันได้ 260 วันเป็นต้นไป ส่วนเรื่องความสิ้นเปลืองในการจัดงานแต่งงานนั้น รัฐบาลได้ช่วยหาทางออกให้ โดยการจัดงานสมรสหมู่ขึ้นพร้อมกันทุกจังหวัดครั้งแรก เมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2486 บ่าวสาวส่วนใหญ่จะใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่กระทรวงวัฒนธรรมออกแบบและจัดเตรียมไว้ให้ยืมใส่ เจ้าบ่าวจะใส่สูทขาว ผูกเนคไทสีเทาหรือสีน้ำเงินเข้ม เจ้าสาวใส่เสื้อขาวคอตื้น กระโปรงยาวระพื้น ใส่ถุงน่อง รองเท้าขาว ส่วนเครื่องประดับถ้ามีต้องเป็นสีขาวหรือสีนวล ถือช่อดอกไม้ผูกริบบิ้นขาว ซึ่งค่าชุดเจ้าสาวนี้ องค์การส่งเสริมการสมรสได้ช่วยออกเงินค่าชุดเจ้าสาวคนละ 50 บาท แต่ในส่วนชุดเจ้าสาวที่ยืมใส่ได้แก่เสื้อกระโปรงยาว ถุงน่อง รองเท้านั้น กระทรวงวัฒนธรรมและองค์การส่งเสริมการสมรสสงวนสิทธิ์ขอคืนหลังจากใช้เสร็จ เพื่อให้คู่สมรสรายต่อๆได้ขอยืมใส่ ทำนองสมบัติผลัดกันชมนั่นเอง ซึ่งในการจัดงานสมรสหมู่นี้ สิ่งซึ่งถือว่าไม่จำเป็นต้องมีคือเพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาว เพราะถือว่างานนี้มีเจ้าบ่าวจริงๆและเจ้าสาวจริงๆเป็นเพื่อนมากอยู่แล้ว นอกจากที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการแต่งงาน การมีลูก ว่าจะช่วยดำรงชาติทำให้ไทยได้เป็นประเทศมหาอำนาจแล้ว ยังมีผู้เสนอแนวคิดว่าบุคคลที่ไม่แต่งงานหรือไม่มีลูกนั้นไม่น่าคบหา เพราะเป็นคนที่อยู่ในลัทธิเห็นแก่ตัว ทั้งนี้แต่ละครอบครัวควรมีลูกกันครอบครัวละ 4 คน เพื่อช่วยดำรงชาติแทนคนโสดและแทนคนที่เป็นหมัน แต่ควรจะมีลูกเมื่ออยู่ในวัยที่เหมาะสม ไม่สูงอายุหรือเด็กจนเกินไป เพื่อที่ลูกที่เกิดมาจะได้มีสุขภาพแข็งแรง มีร่างกายและสติปัญญาสมบูรณ์ เพื่อจะได้เป็นกำลังในการพัฒนาประเทศต่อไป